สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนะโมนะคะจะมารีวิววิกผมอันนาแบบเปียค่ะ
อ๋อแบบที่เปียได้เหรอคะ เป็นเปียสำเร็จรูปใช่ไหมโอ้สีใช่เลยอะ
เรามาลองกันเลย
น้องโมบอกแม่ว่าน้องนะโมอยากจะใส่เองเหรอคะวันนี้
ค่ะ
จะสำเร็จไหมอะเด็กน้อยใส่เองเนี่ย ก็สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่กำลังมองหาวิกแฟนซีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกอีก ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าน่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นเปียสำเร็จรูป ไม่ต้องแบบว่าใส่วิกเสร็จแล้วก็ไปเปียอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะคะ มันจะยุ่งยากนิดนึง อันนี้ก็คือสวมลงไปเลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแบบยุ่งยากมากต้องเปีย
ใช่เมื่อก่อนนี่คือเราเอาวิกผมยาวธรรมดามา ก็ต้องมาเปียสองข้างใช่ไหมลูก
สีขาว
อ่า เป็น อ่า ให้แม่ดูใกล้ๆก่อนซิว่าข้างหน้าม้าเขาเป็นไง อ๋อเขาเป็นสีทอง แต่ว่า ตัวเขาจะมีเนี่ยไฮไลท์สีขาวให้ด้วยเหมือนจริงเนาะ
เพราะว่า เออเพราะว่า เอลซ่าเสกพลังใส่อันนาตรง
อ๋อ เอลซ่าใส่พลังใส่ผมก็เลยขาวเป็นหิมะเลยเหรอ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ นี่นะคะ แม่ดูลักษณะภายนอกของวิกเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงนะคะ ว่าเป็นเน็ตแบบไหนนะคะ อ๋อ ด้านในเขาตัดเย็บมาแบบแน่นหนาอย่างนี้เลยนะคะ โอ้เย็บดีเลยแหละ ถ้าอย่างนี้ใส่น่าจะกระชับแล้วก็ไม่หลุดนะคะ ทีนี้น้องนโมจะลองแล้วนะ จริงๆไม่ต้องมัดก็ได้ลูก เราเอาครอบลงไปแล้วก็จับผมเปียเล็กๆของเราน่ะยัดยัดเข้าไปได้นะคะ ลองดูนะ เออ เขาอยากลองใส่นะ ฮึบ ฮึบ เหมือนใส่หมวกกันน็อกอะพยายามหน่อย ดึงลงเลย ฮึบ เอาเอา ใส่เองแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ เงยหน้าหน่อยลูก ก็คือมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอย เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปช่วยเล็กน้อยนะคะ โอเค แม่จะไปยัดผมเปียเข้าด้านหลังนิดนึงนะ เอาผมเปียยัดเข้าไปข้างในนะคะ แต่ถ้าเวลาใส่จริงๆเด็กๆก็คือต้อง มัดให้เรียบร้อยคุมเน็ตแล้วก็ค่อยเอาใส่เข้าไปนะคะวิกตัวนี้จะได้เรียบร้อยนะคะสำหรับเวลาเราจะไปงานแฟนซีนะ แต่อันนี้คือน้องนะโม เขาใส่เล่นๆให้ดูเฉยๆนะคะ แม่ก็จะ <laughs> ม้วนเจ้าเปียน้อยๆนี่ยัดเข้าไปนะ
จะหลุดแล้วผมจะหลุดแล้ว
ข้างหน้าเหรอลูกเหรอ ปึ๊บโอเค
แล้วนะคะวิกผมอันนา
ใส่ง่ายไหมคะ
ใส่ง่ายค่ะ
ใส่ง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
อืมสำหรับนะโมเนี่ยชอบวิกผมอันนาหรือว่าเอลซ่ามากกว่ากัน
อันนาค่ะตุ๊กตาหนูก็ชอบอันนาเหมือนกัน
โอ้โหตุ๊กตาก็ชอบอันนา วิกผมก็ชอบอันนา
<laughs>
ชุดล่ะ ชอบชุดของเอลซ่าหรืออันนา
อันนา
อืม อุ้ย ชุดก็ชอบเพื่อนอันนาอีกอะ โอ้โห ชอบอันนาล้วนๆเลยเนาะ อืม แม่ขอดูไฮไลท์สีขาวหน่อย อ๋อ ไฮไลท์สีขาวเนี่ยค่อนข้างที่แบบทำให้เรามีลุคเป็นอันนามากๆเลยนะคะ น่ารักดีอ่ะ อ่าสำหรับใครที่อยากจะได้วิกผมสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ
นี่ไงตรง
อ่า เอาไว้ใส่ง่ายๆนะคะ ไปงานเลี้ยงนะคะ ก็ ไปสั่งซื้อได้นะคะใน Facebook ชื่อว่าร้าน Baby Fin นะคะ ซึ่งแม่อายสั่งเป็นประจำเนาะ ใครไม่รู้เดี๋ยวแม่อายใส่ชื่อร้านไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้อันนาน้อยต้องลาไปก่อนแล้วเนาะ
ค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องนะโมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย